มีความเข้าใจในเรื่องแสงและบรรยากาศและนี่สำคัญนะครับอารมณ์หรือมูดที่เขาว่าเนาะ ถ้าใช้แสงเนี่ย แสงสดใสก็จะอารมณ์สนุกสนานเบิกบาน รื่นเริง แสง มัวมัวขุ่นมัวก็อาจจะอารมณ์บูดบึ้งอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไปด้วยกันแสงมืดมืดกลางคืนก็น่ากลัว บรรยากาศมันก็จะทำให้อารมณ์ตรงนั้นมันสมบูรณ์ขึ้น อีกอันหนึ่งคือ เขาบอกว่ามีความเข้าใจจิตวิทยาของผู้ชมก็อันนี้ก็เราก็ต้องรู้ว่า บรรยากาศของ ผู้ชมอ่ะมันชอบวัยรุ่นมันชอบยังไงคน ทำงานจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของ ความสามารถนะของคนเขียนบทที่จะต้อง ละเอียด
เพิ่นเข้ามาเบิ่ง
ผู้ อีกนิดนึงครับผู้เขียนเนี่ยก็ต้องมา หาสิ่ง ใหม่ๆมาทดแทนคือแม่จำเจเนาะเห็นแล้วรู้แล้วเคยเห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนเขียนบทต้องพยายามสรรหาเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆแปลกๆเข้ามาในฉากของเราในบทในเรื่องราวของเรา แล้วก็ เข้าใจบทบาทในการแสดงแต่ละฉากและเนื้อหาอย่างมีเหตุผล นะผู้เขียนก็ต้อง มีความเข้าใจในการแสดงอันนี้ก็คือ คร่าวๆหลักการ10หลักการในการเขียนบท เพราะถ้าเรา ไม่ละเอียดพอเนี่ยมันก็จะ ไม่สมบูรณ์เสียดายของ นะว่าสิ่งที่เรา ทำมาแล้วเนี่ย มันไม่สมบูรณ์ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพยนตร์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวอย่าง ภาพยนตร์สั้น3 นาทีตามที่เราต้องการที่ทำมันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ผมบรรยายอยู่คุณก็โทรกลับ ครับ ฉากมันมีกี่ฉากถ้าเราดูละเอียดว่า ฉากที่เกิดขึ้นตรงท่าเรือ ในเรือ ที่รังนก ก็ฉากใหญ่ๆโดยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คนเดินเรื่องหรือตัวแสดง ก็จะมี ตัวหลักก็อยู่แค่สองตัวคือสุนัขกับนก ทีนี้ ถ้าถามว่าในเรื่องอารมณ์เนาะก็คือความขัดแย้งของอย่างสุนัขก็จะต้อง ซื่อสัตย์ดูแลกับเจ้านายที่ตกปลาอยู่ สำหรับนกแม่นกก็ต้องไปหาอาหารมาเลี้ยง ลูก ทำหน้าที่กันสองด้านเนาะ นกมาขโมยมาเอาปลามาเอาเหยื่อที่ สุนัข ดูแลอยู่ ก็เกิดความขัดแย้ง แต่สุดท้ายเนี่ยเขา ปิด อะไรปิดการนำเสนอเรื่องนี้ก็คือ ความเข้าใจแต่ละคนก็ทำหน้าที่กันระหว่างสุนัขกับ นก นกก็สุนัขก็แสดงความ อะไร หวังดีกับนก นกก็หวังดีกับสุนัขก็เอาตอบแทนซึ่งกันและกัน มันก็จะเป็นมุมเล็กๆที่เรารู้สึกว่าในอารมณ์ของความขัดแย้งเนี่ย แม้กระทั่ง สัตว์คนละชนิดกันเนี่ยก็สามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวให้มันเราก็รู้สึกประทับใจ ก็อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นรางวัลออสการ์แต่ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงผมไม่มีข้อมูลเนาะเพราะว่าผมได้ วิดีโอคลิปนี้มาจาก การแชร์ในไลน์เฉยๆก็เห็นว่ามันสามารถที่จะอธิบายพวกเราได้ว่า ถ้าเราดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆธรรมดา เป็นเรื่องทั่วๆไปอ่ะแต่ก็สามารถนำเสนอ ให้เห็น บรรยากาศอารมณ์ที่น่านำเสนอ ว่าการขอบคุณการ รู้ เห็นใจซึ่งกันและกันก็เป็น อารมณ์ สากลนะเนาะใครดูก็เห็นภาพอ่ะ อันนี้คือ ผมก็อยากจะให้กำลังใจกับนักศึกษาที่กำลังคิดจะทำบทเนี่ยก็จะเห็นภาพว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยแต่นี่มันเป็นเพียงแค่ ภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งก็เป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วว่าวิธีการเล่าเรื่อง แบบมีตัวแสดงมีเรื่องความขัดแย้ง มีเรื่องการปิด เรื่องราวแล้วก็การกำหนดฉากมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ทีนี้ ตอนต่อไปเนี่ยผมจะให้ดู วิธีการ ลำดับภาพว่าภาพเนี่ยควรจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวท่าน จินตนาการภาพภาพยนตร์เมื่อกี้3 นาทีอยู่ ในหัวของท่านอย่าเพิ่งลืมเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะฉายให้ดูเอานำเสนอเรื่องภาพลักษณะของภาพ ครับทีนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือเรื่องของ ภาพประกอบอันนี้ผมเอาจาก หลักการทั่วไปเนาะ ว่า เรามองถึงภาพเมื่อกี้นะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ อันที่มัน องค์ประกอบของการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีอยู่4องค์ประกอบด้วยกันคือ มุมมองของภาพขนาดของภาพ มุมกล้องและการเคลื่อนไหวของภาพ ก็คือภาพเนี่ยอย่าลืมภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพนิ่ง มันต้อง movement ที่เราเห็นว่า ภาพเนี่ยมันจะ pan ซ้าย pan ขวา tilt up tilt down มันทำให้เกิดความเคลื่อนไหว เนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง จินตนาการลองนึกถึงภาพยนตร์สั้นเมื่อกี้นะครับว่าขนาดภาพเนี่ยภาพ long shot ภาพอยู่ไกลๆภาพ close up ภาพ ไอ้พวกนี้มีความหมายหมดนะเขาไม่ได้ถ่ายสเปะสปะ ก็ต้องเล่าเรื่องว่า อะไรควรจะเอาภาพไหนมานะครับ ทีนี้มุมมองเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเรื่องวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย เราจะเห็นมุม bird eye view เพราะนกมันบินเนาะ มันเห็นลงมาข้างล่างก็คือ มุมสูง มุมระดับสายตาทั่วไปก็ ที่เราสายตาคนจะเห็นนะระดับเดียวสายตาเรา มุมต่ำก็คือ กล้องจะอยู่ต่ำแล้วก็เงยขึ้นไป ดูภาพสูงๆนะครับอันนี้ก็ ตัวอย่างให้เห็นว่า ไอ้มุมสูงไม่ได้นะครับคือ เราก็จะดูว่าปกติเนี่ย จะนำเสนอ ภาพ ภาพกว้างแล้วก็ดู ถ้าเราไม่นำเสนอนี้จะไม่เห็นความหลังใหญ่โตของสิ่งที่เรานำเสนอเช่นภูเขาเช่นต้นไม้ต้นอะไรที่เราต้องการสร้างให้เห็นว่าโอ้ไอ้นี่มันอลังการจริงๆเนาะ อันนี้คือลักษณะของภาพมุมสูงซึ่งเราก็สามารถถ่าย อะไรอ่ะ ต้นไม้ข้างบ้านอะไรก็ได้เราเสนอให้เห็นถึงความอลังการของมัน มุมระดับสายตาก็คือทั่วๆไปที่เราเห็นนะครับว่า เราต้อง ทำหน้าที่แทนคนดูอ่ะ อย่างเงี้ย มุมระดับสายตาทั่วๆไปเนี่ยมัน ถ้าเราไม่ เราใช้ภาพแบบนี้ตลอดก็เหมือนกับภาพ วงจรปิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้จะเน้นตรงไหนแต่จำเป็นต้องมีว่าสถานที่ตรงนี้คือสถานที่ที่ไหน ลักษณะยังไงนั้นภาพเหล่านี้ก็จะปรากฏอยู่ ในภาพยนตร์นะครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์สั้นเนี่ย มุมต่ำก็คือ เราก็ถ้าเราดูในภาพยนตร์เมื่อกี้นะครับจะเห็นว่า นกมันตัวเตี้ยเนาะไอ้สุนัขตัวเตี้ยมามองขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องใช้มุมแบบนี้ ซึ่งเราเห็นภาพว่า กล้องอยู่ต่ำกว่าสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ เพราะแล้วมุมมองของสายตาของสุนัขกับ ของนก มันก็จะต้อง คนละเลเวลกันเนาะคนละระดับกัน อันนี้ก็เรื่องสำคัญที่เราจะต้องนำเสนอ ขนาดภาพนะครับขนาดภาพนี่ ก็เหมือนกับ บางทีถ้าเราภาษาภาพยนตร์เนี่ยเขานำเสนอเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับเพราะว่า สามารถที่จะมาตัดต่อทีหลังได้สามารถที่จะเทคแล้วเทคอีกเอาใหม่อะไรเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องสำคัญ มุมไกลเนี่ยก็คือต้องคนเขียนบทเนี่ยต้องการให้เห็นว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนบรรยากาศยังไงสิ่งแวดล้อมยังไงมันก็ขาดไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเสนอภาพอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่น่าสนใจตลอดนะมันไม่เกิดเรื่องราว แต่จำเป็นต้องมีนะครับ ภาพขนาดไกลในที่นี้ก็หมายถึงว่าลองช็อตทั่วไปคือต้องให้เห็น ทุกเรื่องราวของตัวแสดงกำลังทำอะไรอยู่กำลังทำนากำลัง สีข้าวกำลัง กินกาแฟ ก็เห็นบรรยากาศไปด้วยอย่าลืมว่าสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นมันมี เนื้อหา ทั้งหมดนะครับ มันก็ตอบโจทย์เนื้อหาของเรา ถ้าเราไม่ ฉลาดที่จะเลือกภาพพวกนี้เข้ามาใน เวลาสั้นๆของเราเราก็จะ ไม่ได้ความสมบูรณ์ของเรื่องราว medium shot ที่เราเรียกกันนะครับขนาดปานกลางก็คือระดับหน้าอกขึ้นไปก็คือต้องการเสนอแค่ สีหน้าท่าทางอากัปกิริยาการพูดการจาถ้าเราจะเน้น เข้าไปอีก close up คือเราต้องการเน้น อารมณ์ รายละเอียด ว่า ตรงนี้เกิดอารมณ์แล้วนะรู้สึกขุ่นมัวรู้สึกจะน้ำตาซึมรู้สึกจะดีใจอะไรเงี้ยมันต้องมีภาพพวกนี้ประกอบนะครับเนี่ยนะครับถ้าขนาดที่ว่า เน้นจุดใดต้องการเน้นเนี่ยเขาจะเน้นด้วยลักษณะขนาดของภาพ ซึ่งตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับการเขียนบทผมก็เอาเข้ามาให้เห็นว่าฉากสถานที่ขนาดภาพ การแสดงของตัวแสดงเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน ขาดอันใดอันหนึ่งก็จะไม่สมบูรณ์ นะครับ มันจะกลายเป็นเชิงข่าวจะมากกว่า อันนี้ก็ ผมต้องการเน้นเพียงแค่ ขนาดภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าการเขียนบทละเลยสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ได้ความสมบูรณ์เพราะนั้นเราต้องเข้าใจ คร่าวๆนะครับว่าเราจะ เริ่มต้นยังไงนะครับ ทีนี้เพื่อให้เติมเต็มของเราอีกทีนะครับ กลับไปดูวิดีโอ หนังสั้นอีกทีนะสิ่งที่ผมพูดถึงว่าขนาดภาพ มุมมองของ ของกล้องของภาพ ว่ามันให้ความสำคัญให้อารมณ์ยังไง นักศึกษาก็ลองดูอีกทีนะครับว่า เก็บรายละเอียดเรื่องเมื่อกี้เรื่องฉากกับเรื่องมุมกล้องเรื่อง ขนาดภาพ ดูทีเดียว ให้เห็นตรงนั้นนะครับว่า มันจะเติมเต็มในการทำบทของเรา ก็ดูอีกทีนะครับดูอีกรอบหนึ่ง3 นาที แล้วในขณะที่มันเป็นเราหน้าที่ของคนเขียนบทก็คือต้องสนุกสนานและสมจริงสมจัง ภาพ มุมกล้องมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ เพราะว่า เราไม่สามารถไปอธิบายคนดูได้นะครับคนดูก็จะดูด้วยความรู้สึกตัวเองว่าเรื่องราวตรงนี้มันมีเหตุผลนะมันใช่เป็นอย่างนี้แหละ แล้วถ้าสังเกตอย่างที่ผมนำเสนอเมื่อกี้ว่า มุมกล้องอ่ะมันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้สุนัขกับนกอ่ะ มันถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราใช้มุมธรรมดาระดับสายตามันจะไม่เกิดอารมณ์นี้นะครับมันไม่สมบูรณ์ นะครับแต่ว่านี่มันเป็นแอนิเมชันมันทำได้ ว่ามันเป็นการทำคอมพิวเตอร์เนาะแต่ว่าที่สำคัญก็คือวิธีคิดอ่ะวิธีคิดต้องได้ แล้วเราก็ เวลาสั้นๆนะไหมเวลาสั้นๆ3 นาทีเนี่ย ถ้าเรานับช็อตนะ คำว่าช็อตเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เลยพูดรายละเอียดช็อตก็คือ movement ของกล้อง ครั้งหนึ่ง มันภาพเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นภาพเคลื่อนไหว มันไม่ได้ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวก็ตั้งแต่ บางทีเราก็ zoom in เข้าไปให้ใกล้ชิดใช่ไหมแล้วก็ pan ซ้ายออกไปอย่างเงี้ย จบตรงนั้นก็คือ1ช็อต movement ของกล้องครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเรียก1ช็อต ในแต่ละฉากเนี่ยมันอาจจะประกอบไปด้วยหลายช็อต ในแต่ละฉากคือสถานที่หนึ่งเนี่ยการสนทนาการ พฤติกรรมของตัวแสดงเนี่ย มันจะต้องถูกบันทึก แต่ว่าภาษาภาพยนตร์เนี่ยมันจะถูกบันทึกอย่างละเอียด ว่าเราสามารถมาตัดต่อทีหลังได้ แต่ที่จะสมบูรณ์คือ มุมกล้องต้องได้ มุมกล้องต้องสมจริงสมจังเพราะนั้น ถ้าเราดูทีละเรื่องนะครับ ดูตั้งแต่ ตัวแสดงที่เราถูกนำเสนอครั้งนี้เนี่ย ตัวเอกก็คือ2ตัวเนาะคือสุนัขกับนก ลูกนกก็เป็นส่วนประกอบให้สมบูรณ์ พอตกปลาก็เพียงแค่ ตัวประกอบของสุนัข ที่ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ว่า สุนัขก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายนก ตัวแม่ก็มีหน้าที่ในการ หาอาหารเลี้ยงลูก สองคนนี้มาไอ้สองตัวนี้ตัวแสดงสองตัวนี้ก็เกิดความขัดแย้งทำหน้าที่ต่างกัน แต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจอ่ะก็คือ ตอบแทนซึ่งกันและกัน สุนัขก็เอาปูเป็นทางเลือกใหม่ให้ลูกนก นกก็เอาปลามาตอบแทนสุนัข เรื่องง่ายๆแค่นี้ 2-3 wording เนี่ยแต่สามารถทำให้เป็นเรื่องเป็นราว เป็นละครสั้นๆได้รางวัลออสการ์ด้วยนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกผมไม่มีข้อมูลมากกว่านี้เพราะผมได้จากการแชร์มา ก็ดูน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างของพวกเราที่กำลังคิดจะทำบทภาพยนตร์แต่ยังไม่ตกใจว่าเราไม่มีอุปกรณ์มากแค่นั้น เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ต้องเข้าใจก่อนว่าภาพเนี่ยอย่าเอาภาพ มาแบบ วงจรปิดไม่พอนะครับ ต้องพยายามคิดมุม ต้องพยายามให้เกิด movement เป็นช็อตอย่างที่ผมว่าแต่ละช็อตก็ควรจะนำเสนอแบบไหน เพราะฉะนั้น ถ้าเราเขียนบทไว้ล่วงหน้าอยู่ใน สุดท้ายตอนสุดท้ายวันนี้เนี่ยก็คือจับได้ shooting script คือสคริปต์สำเร็จรูปที่เป็นรายละเอียด เรามีเรื่องย่อแล้วเมื่อวานตอนนี้ก็จะเริ่ม มีตัวละครปรากฏขึ้น มีฉากปรากฏขึ้น มีขนาดภาพปรากฏขึ้น มีมุมมองของภาพปรากฏขึ้นแล้วเราก็เอาตรงนั้นมาใส่ทีละขั้นทีละตอน แล้วมันก็จะเกิดความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งว่า3 นาทีเนี่ย เราทำประมาณนี้เนาะ แล้วมันก็ลองดูว่า มันตัดต่อได้ไหม